สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาจัดกิจกรรมการตลาดนะครับ มาโปรโมชั่น สินค้าที่เราเปิดเพจอาหารทะเลปลอดสารพิษ สารฟอร์มาลิน 100% นะครับ เรามาจัดกิจกรรมโปรโมชั่นแจกปลาทูน่าสดๆจากอ่าวปัตตานีนะครับ จากชาวเล โดยเราจะแจกวันที่ 5 มิถุนายน 2563 วันที่ 5 มิถุนายน 2563 เวลา 20:30 น หรือว่า 20:30 น แจกกับทุกคนนะครับที่แต่มีเงื่อนไขว่าต้องกดติดตามเพจแล้วก็แชร์ 3 แชร์ในระหว่าง live สด เมื่อคนดูถึง 100 วิวเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่เราก็จะจัดแจกปลาทูน่าแพ็คละครึ่งกิโล